มาแล้วมาแล้วค่ะ คุณผู้ชมทุกๆท่านต้อนรับเข้าสู่ดาราเดลี่บันเทิง WeekEND พบกันเป็นประจำเวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไป เจอกันได้หลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook daradaily.com และ YouTube daradaily Official เป็นคู่รักของวงการบันเทิงที่คบหาดูใจกันมานานมากๆสำหรับมาริโอ้เมาเร่อกับจันจิ เพราะเพอแป๊บเดียวเป็นแฟนกันมา 10 ปีแล้วทำเอาหลายๆคนลุ้นว่าเมื่อไหร่จะมีข่าวดีเร็วๆสักที และมาต่อกันที่หนุ่มน้อยภูวินทร์ตั้งศักดิ์ยืน ที่เตรียมตัวเป็นบัณฑิตวิศวะจุฬาแล้ว ซึ่งมีกำหนดจะรับปริญญาช่วงต้นเดือนตุลาคมนี้ ก็ไม่รู้ว่าจะปลื้มใจขนาดไหน และปิดท้ายกันที่หนุ่มโตโน่ภาคิน เดี๋ยวไปฟังสัมภาษณ์ทุกประเด็นกันเลยค่ะ
ก็ครับผม
อืม
ก็ดีใจครับดีใจเพราะว่าก็คบกันมานานแล้วครับ
อาหลายคนก็เออคิดว่าน่ารักดีอะไรเงี้ย
คลิปอะไรอะ
นางลง TikTok
ยังไม่ดู เขาตัดคลิปลง
อ๋อ
เออ
TikTok แบบ moment หลายๆ
เห็นยังพี่โอเห็นยัง
อ๋อครับ
เป็นไงบ้างความรู้สึก10 ปีที่ผ่านมา
ก็ดีใจนะครับผมก็ happy ดี
อืมแต่ว่ามีคนแซวเยอะมากอะไรเงี้ย อยากเห็นข่าวดี <laughs> อยากเห็นข่าวดี
อ๋อ
เออ
ครับก็ยังไม่รีบครับ
ค่ะ
ก็แต่ก็ยังเรียกว่าก็ต่างคนต่างทำงานกันไปก่อนช่วงนี้
เรามีอะไรพิเศษไหมพี่โอ10
อา
ปี
ช่วงนี้อะครับ ทำงานต่างคนต่างทำงานคงก็ว่างก็อาจจะ
อา
ชวนกันไปกินข้าวกินอะไร
ข้าวอา
อืมทำงาน
ปกติคู่เราแบบว่า สำหรับ anniversary แบบนี้มันมีอะไรพิเศษไหมพี่โอหรือว่าจริงๆแล้วมันเรียบๆง่ายๆอะไรเงี้ย
เออ
ก็เรียบๆง่ายๆครับแต่ว่าคงก็ต้องมีบ้างแหละ
อา อา
นิดๆหน่อยๆใช่ๆ
กินข้าวดินเนอร์ มีของขวัญอะไรพิเศษปกติมีไหมพี่โอ
ปกติไม่ค่อยมี
อา
ถ้าวันครบรอบอะไรเงี้ย
อา
ก็ไม่แน่ครับเดี๋ยวรอดู
ถ้าวันครบรอบไม่มีแล้ววันไหนที่เราแบบรู้สึกอยากให้
ก็จะเป็นวันแบบวันเกิดวันอะไรอย่างงี้มากกว่าครับ
ปกติทั่วไป
มันก็คือ ใช่ครับ
สิบปีมันต้องมีปรับอะไรอีกไหมพี่โอหลายคนเขาอยากถามเคล็ดลับมันอยู่มานานเกิน10
ปรับอะไร
ปี เออ
<laughs>
รักกันยารักกันยาวนาน
เออ
ยังไงนะ
เคล็ดลับความรัก10 ปี
ก็ต่างคนต่าง เรียกว่าอะไรอะช่วย ยังไงอะก็ ผมอยู่กันเหมือนเจอกันก็รู้สึกว่าแบบมันอยู่กันเหมือนเพื่อนด้วยอะครับเหมือนพี่น้องอะไรเงี้ยมันก็เลยไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดว่าเป็นคู่รักหวานแหววอะไร
อาๆแบบแคปชั่นจันจิก็คือบอกว่าพวกเหมือนแบบเป็นเพื่อนที่แบบร่วมเดินทางอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อครับ ครับผม
เขาอยากให้มันเป็นแบบเดินทางเป็นแบบ forever เออ เราก็ยินดีไหมพี่โอ
ยินดีครับยินดีครับ
อาแต่จริงๆมันมีความน่ารักอีกอย่างหนึ่งมันมีคอมเมนต์มาแซวว่าแบบแต่งเถอะแต่จันจิแบบมาเม้นตอบ ว่าแบบไม่แต่งได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับเขารู้สึกว่าแบบเนี้ยมันคือโอเค
อ๋อ ครับ
เออจริงๆตัวเรามองยังไงพี่โอ
ทุกวันนี้ก็ happy อยู่แล้วครับก็ยังไม่ได้ซีเรียสพอคนถามว่าเออต้องมีงานแต่งไหมอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้มองว่าเออมันแบบว่าเออบางคนก็มองว่าเออแต่ฝั่งผู้หญิงเขาก็อยากจะต้องมีเรื่องอย่างนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าเราสองคนไม่ได้แบบว่าซีเรียสตรงเนี้ยครับ
อ่า เออ อ่า อ่า
แต่ก็คิดเอาไว้แบบในอนาคตแต่ตอนนี้ยังไม่ได้คิด
ไม่ได้ plan เรื่องนั้นมันเหมือนกับว่าการที่เราอยู่กันทุกวันแล้วมันมีความสุขเจอกันทุกวันความสุขอันนี้คือแบบ
ใช่
happy แล้วใช่ไหมคู่เรา
happy แล้วใช่
อ่า
แต่เรามีคุยกันไหมพี่โอแบบว่าแบบมันโดนถามอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเออลองคุยกันเล่นๆดูไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีบ้างครับมีบ้าง
ก็เป็น plan แบบว่าในอนาคตไป
ในอนาคตใช่
อ่าแต่ทุกวันนี้อะไรที่ทำให้รู้สึกว่าเอออยู่กับจันจิแล้วสบายใจอะไร
ก็นั่นแหละครับก็คงอยู่กันเหมือนพี่น้องเหมือนเพื่อนอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบว่าเออแบบ
อ่า
เฮฮาสนุกเวลาไปเที่ยวด้วยกันไปไหนกันก็มันก็ไม่ซีเรียส
เออ
พี่โอ
จอยๆอ่า
ใช่
พี่โอเออเห็นหรือยังที่พี่จันจิออกมาว่าแบบแฟนๆถามว่าเอ้ยทำไมไม่เป็นแฟนกับพี่โออะไรอย่างเงี้ยพี่จันจิบอกว่าเหมือนฝันเลย
เนาะ
เออเพราะว่าเราหล่ออะไร
ผมก็ไม่แน่ใจ ครับ
เอารอรออยู่แล้ว
เออเขาเออ
ครับ
เขาแซวไงเขาแซวว่าเออพี่จันจิเขาพูดว่าแบบมันเหมือนฝันเลยไม่คิดว่าจะแบบได้เป็นแฟน
เออ
อ๋อครับ ก็ดีใจครับขอบคุณครับ
เราไม่หลงตัวเองเลยเหรอว่าแบบ
เออ
เราหน้าตาดีกว่า
อ๋อแต่หมู่บ้านผมก็ถือว่าตัวท็อปไง
เออคำนี้ยังขายได้เรื่อยๆใช่ไหม
เออ
ใช่
เรารู้อยู่แล้วว่าเราเป็นตัวท็อปในหมู่บ้าน
ตัวท็อปหมู่บ้านใช่
อ่า
หมู่บ้านคนน้อย <laughs> มี3-4 คนเอง
ไปเลยพี่โอเออแต่ก็เรียกว่ามันก็เป็นความน่ารักของคนที่ติดตามคู่เราแหละอะถ้าพูดตรงๆเนาะพี่โอ
ครับ ครับ ครับผม
เออทุกคนเขาก็แบบเขาเรียกว่าอะไรดูคู่เราแล้วมัน fulfill ยิ่งช่วงหลังๆมันแบบมี
โอ้โห
moment บ้างอะไรเงี้ยก่อนอันนี้มันจะเงียบมากอะไรเงี้ย
อ๋อ ก็ขอบคุณนะขอบคุณที่แบบว่าเออแบบสนับสนุนอะไรเงี้ยแล้วก็คอยให้กำลังใจมาอะไรเงี้ยขอบคุณมากเลยครับ
เออ อ่า อ่าอยากฝากบอกอะไรด้อมเราไหมที่แบบช่วงหลังเขาจะเห็น moment บ่อยขึ้น
เออ
ก็ขอบคุณนะขอบคุณที่แบบเชียร์แล้วก็ให้กำลังใจแบบส่งข้อความดีๆมาให้อะไรเงี้ยมันก็เป็นพลังบวกให้กับ
เออ
คู่เราด้วยใช่
moment หวานๆก็เลยเห็นได้เห็นบ้าง
จ้ะ
ช่วงหลังเนาะ
ใช่ครับ
ไปเรื่อยๆเนาะพี่โอเนาะ
ไปเรื่อย
ใช่ครับ
อ่า
ฝากโอละลาไว้ด้วยนะจ๊ะก็เป็นรายการที่สนุกมากตอนนี้ก็จะออกอีกแล้ว
เออ เออ อ่าใช่ไหม EP ล่าสุดมันจะมีอะไรอ่ะพี่โอ
EP ล่าสุดเหรอครับ
ๆอ่า
จำไม่ได้
ขับรถไปลาว
จำไม่ได้
ไกลมาก
ขับรถไปลาว
เออ
กับคุณภูริ
อ่า
ครับ
ใครเป็นคนขับอ่ะเนี่ย
โอ้ขับครับ ใช่ครับไปดูครับว่าโอ้ไปถึงไหม
เออ
ฝากด้วย
แต่ว่าอุปสรรคเยอะมาก
ก็คือรถนี่แหละครับอุปสรรคใหญ่ครับเพราะเอารถเก่าไปมันก็มีอุปสรรคตลอด
ก็คือซ่อมตลอดทาง หรือเปล่าต้องไป
ไปดู ต้องไป
แขกรับ
ดูเนาะ
ดู
เชิญต้องเข็นไหมรอบนี้
เออ
ไอ้เข็นนี่คือทุกวันอยู่แล้วครับทุกวันทั้งวัน
เออเพราะเป็นสไตล์เราอยู่แล้ว
สไตล์เราสไตล์เรา
ขับไปเข็นไป
ขับไปเข็นไปสไตล์เรา
เออ
เราชอบขับรถอึดเหมือนกันนะพี่โอขับไปลาว
ปวดหลังฮะ แต่ก็เรา happy
กี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมง
อ่า
โอ้โหหลายวัน
หลายวันอ๋อไม่เป็นเพราะว่า
ใช่
รถเก่าด้วยใช่ไหม
พอรถเหลือ
พอรถด้วยครับอะไรด้วย
เออก็คือ
อยากทำอีก
ทำอีกทำเรื่อยๆหาเรื่อง
ไปจีนไหมรอบหน้า
ไปเดี๋ยวไปอีกครับไปเรื่อยเลยครับ
อืม
ไปรอบโลก
อันนี้ไม่ถึงขับรถ
อันล่าสุดเนี้ยคือไปลาวครับ
อ่า
ขับไปลาวไปหลวงพระบางครับ
อ่าแต่จะมีจะขับไปประเทศอื่น
มีครับมีต่อไปมีใช่ครับ
อ่า
แต่ให้ไปดูอันลาวก่อน
อ่าว่าเป็นยังไง
ใช่
อ่าก็วิถียูทูบเบอร์เนาะพี่โอ
ใช่ครับ
สนุก
วิถียูทูบเบอร์สนุกครับ อ๋อแล้วก็มีภาพยนตร์ด้วยฮะ
เออ
เรื่องไรเดอร์ฮะน่าจะเข้าประมาณ สิ้นปีนี้ครับ
เป็นเรื่องยังไง spoil หน่อยไหมพี่โอเราเป็นไรเดอร์เหรอส่งของ
เป็นไรเดอร์ส่งของใช่แต่ว่าในเรื่องเนี่ยก็คือไรเดอร์ส่งของแล้วก็คือ แบบ ไปเจอผีอะไรเงี้ย บางทีผีสั่งอะไรบ้างเงี้ยต้องไปดูฮะ
อ่า
ไรเดอร์
ไรเดอร์
ใช่
มันจะออกมาเป็นแนว comedy หรือยังไงหรือน่ากลัวเลย
ต้องไปดู
ไม่ spoil
เข้าเมื่อไหร่อะไรยังไง
เข้าสิ้นปีนี้แหละครับกับน้องฟรีนแล้วก็พี่อาร์ตมาลุกแล้วก็ เซียนหรั่งไทยบ้าน
อ่า อันนี้มันเป็นแนวแบบว่า ใหม่ไหม
ผีตลกครับ
ผีตลก
comedy
ครับผมตอนนี้นะครับก็มีซีรีส์ที่กำลัง on air อยู่ครับผม Summer Night ความลับในคืนฤดูร้อนครับผมก็ อยู่กัน EP ที่ 8 แล้วครับกำลังจะฉาย EP ที่ 9 กับ EP ที่ 10 ครับผมเหลืออีก2อาทิตย์ก็จะจบแล้วครับ
ซีรีส์ความรักความยักษ์ของเราล่ะคะ
ซีรีส์ฟอร์มยักษ์ Scarlet Heart เหรอครับผมScarlet Heart เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่า ยัง อยู่ในขบวนการของ Pre-Production อยู่เลย คือด้วยความที่มันเป็นโปรเจกต์ฟอร์มยักษ์เนาะมันใช้เวลา และนอกจากหลังบ้านจะใช้เวลาแล้วตัวเราเองที่เป็นนักแสดงก็ใช้เวลาในการทำงานบ้านเหมือนกันครับผมก็ยังไม่ได้ถึงขบวนการเวิร์กช็อปกันเลยครับผมก็ตอนนี้ก็อยู่ในขบวนการของการฝึก skill อยู่ ก็อาจจะเห็นในสื่อกันบ้างที่ไปฝึกขี่ม้ากัน ไปฝึกนู่นนี่นั่นกันที่ไม่รู้ว่าจะเปิดเผยกันได้หรือเปล่า ก็ต้องรอติดตามนะครับผมก็ตอนนี้ก็เพิ่งเริ่มฝึก skill กัน ก็อาจจะใช้เวลาอีกค่อนข้างเยอะกว่าที่จะถึงเวลาถ่ายทำครับ
ของภูวินฝึก skill ไหนบ้างคะ
อุ้ยของผมเพียบเลยครับ ก็ไม่รู้ว่าพูดอะไรได้บ้าง แต่ว่าอันที่พูดได้แน่นอนคือขี่ม้าครับผมก็เพิ่งไป ขี่ม้ากันมาครับตอนนี้ยังขาดอีก 2 คนมั้ง ไม่สิครบหมดแล้วครับผม 7 คนได้มีโอกาสไปขี่ม้ากันแล้ว ก็ รอดูเหมือนกันว่าแต่ละคนเวลามาเจอกัน 7 คนจะเป็นยังไง ก็อันนี้ก็น่าตื่นเต้นเหมือนกัน
เพราะเห็นได้ยินมาว่าขี่ม้าไม่ได้เหนื่อยแต่ว่าเดินทางไปขี่ม้า
โอ้โหครับผม เอางี้ครับ เวลาช่วงเวลาในการเดินทางไปกลับของการ ไปที่คอกม้าเนี่ย คือ2 เท่าของเวลาเรียนอะ ครับไกลไกลมากครับ
แต่ภูวินมี skill ขี่ม้าอยู่แล้วใช่ไหม
ครับผมขี่เป็นอยู่แล้วครับก็เลยไม่ค่อยน่าห่วงเท่าไหร่เรื่องนี้
ใครน่าห่วงสุด
เอาจริงๆไม่รู้เลยครับเพราะว่าตอนไปเรียนไปกับพี่เตคนเดียว
อ่า
ครับผมเลยยังไม่ได้เห็นอีก5คนที่เหลือก็เลยรอดูเหมือนกันว่าใครจะเป็นยังไง
skill พี่เตเป็นไงคะ
อุ้ย skill พี่เตต้องบอกว่าผมว่าใช้ได้เลยนะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มครั้งแรกก็มีการเข้ากับม้ามีการ ทำความรู้จักม้าแล้วก็ลองเดินลองช็อตดูก็ผมว่าน่าจะไปได้ดีครับ
โอเคงั้นฝากสำหรับเรื่องนี้
ครับผมค่ะฝากด้วยนะครับ Scarlet Heart นะครับผม on air เมื่อไหร่ไม่รู้ครับแต่บอกเลยว่ารออีกยาวๆครับผมก็ ถ่ายก็รออีกยาวๆครับเวิร์กช็อปก็อีกยาวๆครับผมดังนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยครับแต่ก็ไม่ใช่เร็วๆนี้ครับ
อ่ะอีกนิดนึงค่ะเพลงใหม่ของเราเพิ่งปล่อยออกมา
ครับผมเพิ่งปล่อยซิงเกิลไปครับผมเป็นซิงเกิลแรกแล้วก็เป็นเดบิวต์ด้วยครับเพลงชื่อวันเกิดเธอครับผมก็สามารถไปฟังกันได้ทาง YouTube ของ Razer Music แล้วก็สตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มเลย
อีกนิดนึงล่าสุดเนาะ congratulation กับ รับปริญญาของเราด้วย
ครับผมก็กำลังจะรับปริญญาแล้วดีใจมากๆครับก็เรียนจบสักทีแบบ ก่อนหน้านี้อาจจะเรียนจบแบบไม่ต้องเอาตัวไปมหาลัยแล้วแต่ว่าอันนี้จะเป็น Official สักทีนะครับผมก็ดีใจมากๆโล่งใจมากๆแล้วก็ ตื่นเต้นมากๆว่าต่อไปกับชีวิตเราเราจะเอาไงต่อดี
วางแผนไว้บ้างยังคะ
ยังไม่ได้วางแผนเลยครับผมก็จริงๆแล้วอยากเรียนโทแต่ว่า ด้วยงานตอนนี้ด้วยจังหวะชีวิตหลายๆอย่างคงเป็นไปได้ยากก็อาจจะต้องดูอนาคตไปเรื่อยๆครับ
เรามาช่วยกันแก้ปัญหาครับ ในเมื่อมันทีมมันเกิดวิกฤตใช่ไหมครับแล้วเราก็ เลือกได้แค่สองทางครับพี่ๆว่าเราจะ ทิ้งไปไม่ต้องสนใจเพราะมันไม่ใช่เรื่องของเราหรือว่า เราจะช่วย ในเมื่อเราตัดสินใจช่วยแล้วและที่สำคัญนักเตะทุกคนเขาก็มีศักดิ์ศรีของเขาเขาก็สู้เพื่อตาสโมสรเพื่อมหาลัยเพื่อเกษตรศาสตร์เพื่อความฝันของเขาดังนั้น ก็ทำใจไม่ได้ครับถ้าเกิดว่าเราจะทำเป็นมองไม่เห็น ดังนั้นอะไรที่จะช่วยได้ถ้าเกิดว่าสามารถผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ แล้วพาทีมผ่านวิกฤตช่วงนี้ไปได้ผมคิดว่า ผมก็คงจะดีใจกับ ทั้งสโมสรทั้งมหาลัยแล้วก็นักเตะทุกๆคนครับ ไม่ครับผมจะไม่เอาเงิน ของตัวเองไปทำให้ไปแก้ผมไม่เชื่อว่าแบบนั้นมันยั่งยืนเลยครับแต่วิธีการที่จะทำให้สโมสรมันอยู่ได้คือการช่วยกัน สร้างช่องทางช่วยกันการหารายได้ ที่เหมือนกับสโมสรฟุตบอลอาชีพที่ต่างประเทศเขาทำกันการขายบัตรการขายเสื้อการหาสปอนเซอร์และการตอบแทนสปอนเซอร์ ที่มันสมเหตุสมผลทำไมเขาถึงอยากจะมาสนับสนุนสโมสรนี้ ผมคิดว่าตรงนั้นน่ะเป็นสิ่งที่จะช่วยแก้ได้รวมถึงการให้โอกาสเด็กไทยครับ หาพื้นที่ให้เขาได้ลงแข่ง ปั้นเขาขึ้นมาจนเขาสามารถเป็นตัวหลักสุดท้ายเขาไปเป็นแกนหลักให้กับทีมชาติของเราได้ผมคิดว่านั่นคือเหตุผลที่ทำไมถึงมีฟุตบอลลีก นะครับผมแล้วที่สำคัญเราไม่ได้เอาแม้แต่บาทเดียว ครับผมไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเราต้องการให้มันผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปให้ได้ครับเพื่ออีก50ครอบครัวครับมันไม่ใช่แค่ตัวนักเตะนะไม่ใช่แค่ตัวสตาฟเขามีพ่อมีแม่มีลูกเขาพอเราก็รู้มาตลอดแหละว่าปัญหามันเลิกเขาไม่ได้เงินเดือนสักเดือนเลยครับตั้งแต่เริ่มซ้อมมาก็ผัดไปเรื่อยๆก็ตั้งแต่ซ้อมมาผมก็เห็น3 เดือนแล้วครับ ใช่ครับแล้วที่สำคัญมีนักเตะต่างชาติอีก ไอ้เรื่องของการไปทำสัญญากับสปอนเซอร์ที่มาจากต่างประเทศอีก นะครับดังนั้นผมไม่อยากให้เราเสียชื่อพรุ่งนี้จะเป็นวันแรกครับที่สโมสรน่ะ จะมีเสื้อขายแล้วครับเสื้อทุกตัวเป็นความหวังของทุกๆคนครับ1ตัวเท่ากับ1ความหวังเลยครับตัวละ790 บาทครับสามารถช่วยกันอุดหนุนได้ครับมี3สีครับสีเขียวสีส้มสีขาวครับซื้อได้ที่ช่องทางFacebook นะครับของเกษตรศาสตร์ FC นะครับแล้วก็มาซื้อที่สนามแข่งได้เลยพรุ่งนี้เราจะแข่งในบ้านเจอกับสมุทรปราการครับจะเป็นวันแรกที่มีเสื้อขายแล้วครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมจะต้องสร้างตัวละครจะต้องถ่ายหนังช่วงเดือนพฤศจิกแล้วคราวนี้ตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่อยู่ในยุคเก่ามันมาจากการที่เราอยากจะศึกษาคนยุคนั้นให้ได้มากที่สุดครับแต่ว่าพอเจอกับพระอาจารย์ไปเจอพิธีแล้วนะเรารู้แล้วว่าอาจารย์ครูบาอาจารย์แต่ละคนที่มาทำพิธีให้เนี่ยเราจะไม่มีโอกาสแบบนั้นอีกแล้วในชีวิตแล้วพิธีแบบนี้ก็ไม่ได้มีมาหลายสิบปีแล้วนะครับที่ทำตามโบราณทุกอย่างนะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่า มันคงไม่ใช่แค่ในเรื่องของการสร้างตัวละครแล้วล่ะแต่มันคงเป็นเรื่องของการที่เรา รับรู้ถึงความตั้งใจดีของผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขามารวมกันเพื่อทำพิธีให้เรา ไม่ว่าจะเป็นพ่อหมอจากทั้งพัทลุงตรัง นครศรีธรรมราชคุณพ่อโกวาทุ่งสง พ่อเพชรพระอาจารย์ประสูติแต่ละคนที่มารวมตัวกันผมคงหาโอกาสแบบนั้นไม่ได้แล้วครับก็เลยแทนที่จะแค่ ศึกษาก็เลยทำจริงไปเลยดีกว่าครับ
พี่โน้ตใช้เวลาในการทำงานทำพิธีนานไหม
7 วันฮะ 7 วัน แช่จริงๆเนี่ย9 รอบ ครับแช่จริงๆ9 รอบรอบละประมาณชั่วโมงกว่าบาทชั่วโมงกว่า ครับแต่ว่าวันหนึ่งก็แบ่งกันเป็น3รอบแช่จริงๆประมาณ 3-4 วันรอให้ทางหนังทางทีมงานเป็นคนพูดดีกว่าครับแต่ว่าผมทำการบ้านในตัวละครของผม เราประสบความสำเร็จมากจากขุนพันธ์3นะครับเสือดำเรา เราได้รางวัลคนดูชอบครับดังนั้นผมคิดว่า ผมเลยอยากทั้งอยากขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ ครูบาอาจารย์ด้วยนะครับแล้วก็อยากจะศึกษาจริงๆเพราะว่าผมคิดว่าวันหนึ่งมันต้องหายไปแน่ๆเลยครับ หรือไม่ก็ต้องผิดเพี้ยนไปครับแต่อย่างน้อยๆเราได้ไปศึกษาได้มารู้จากครูบาอาจารย์จริงๆที่เขาร่ำเรียนมาจริงๆแล้วแต่ละคนก็90กว่าแล้วครับ90แล้วดังนั้นมันคงจะไม่มีอีกแล้วที่เราจะใช่โอกาสที่ทุกคนจะมารวมกันแบบนั้น ส่วนในเรื่องของความเชื่อมันเป็นเรื่องของความเชื่อของใครของมันครับ แต่เรื่องของความหวังดี ความปรารถนาดีเราไม่สามารถปฏิเสธได้จริงๆครับที่ครูบาอาจารย์ทุกคนมาทำให้ครับจริงๆแล้วเวลาที่เราจะลงไปนะมันเป็นเรื่องของการ ทำสมาธิครับปกติเรานั่งสมาธิใช่ไหมครับหรือว่าก่อนเราเดินเราก็ทำสมาธิได้ใช่ไหมแต่นี้มันคือการลงไปในเรือที่ ข้างใต้มันเป็นสมุนไพรเป็นหนามเป็นว่าน ครับมีน้ำร้อนมากมีน้ำเย็นมากเพื่อให้เรา ฝึก ในระหว่างที่ ทำสมาธิ ซึ่งในแต่ละรอบก็จะมีบทสวด ในแต่ละสาขา วิชาที่อาจารย์ท่านมาสอนถ้าเราอยากรักษาเราก็ต้องรักษาไว้ให้ได้ครับแต่ถ้าเกิดว่ามัน สุดวิสัยจริงๆหรือนี้ก็ว่ากันอีกทีนึงครับ เราก็ไม่คิดว่าคนจะรู้เยอะขนาดนั้นด้วยนะจริงๆเอาตรงๆเพราะว่ายังไม่ทันได้ลงรูปเราลงเรือเลยยังไม่ได้ลงรูปตอนที่ต้องเข้าไปนอน ในเรือเลยครับ ใช่แต่ว่า กลายเป็นว่า คนอาจจะไม่ค่อยเห็นนะใช่ไหมอาจจะไม่ค่อยเห็นภาพแบบนี้ผมก็เลยคิดว่ามันก็เลยคนก็เลยสนใจกันแต่ว่าผมว่าเป็นเรื่องดีนะครับ เพราะว่าตอนเราเป็นเด็กผมว่าพี่ๆก็น่าจะเคยได้ยินวิธีกินเหนียวกินมันการแช่ว่านสมัยก่อนมันไม่ได้มีการผ่าตัดมันไม่ได้มีเวลาคนไปลบไปบาดเจ็บมามันก็เป็นความเชื่อ เป็นความรู้ของคนโบราณของเรื่องของสมุนไพรเขาเรียกว่าไสยเวทผมว่าให้มันเป็นเรื่องของส่วนบุคคลดีกว่าเรามองถึงประโยชน์ดีกว่าว่าส่วนรวมได้อะไรประเพณีวัฒนธรรมเหล่านี้ผมว่ามันสวยงามนะมันน่าเสียดาย ครูโนราอย่างเงี้ยครับมานั่งสวด ให้เราพอเสร็จรอบนี้อ้อเป็นพระต้องมีพระกี่รูปเณรกี่รูปรอบนี้เป็นพ่อหมอ จากทางนี้ถนัดทางด้านนี้ เราไม่ได้แค่เรื่องของ ในเรื่องของความเชื่อแต่เราได้ในเรื่องของความรู้ที่ท่านจะสอน ใช่ครับผมรู้สึกว่า มันเป็นประโยชน์ ครับต่อให้เรามีสายมูแต่ถ้าเราเป็นคนชั่วเราโกหกคนเราเอาเปรียบคนเราไม่รักษาสัจจะไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนเขาอยากจะคุ้มครองคนแบบนี้หรอกครับครับผมว่าเราใช้การ วางแผนการทำงานที่มันเป็นจริงดีกว่าส่วนเรื่องตรงนั้นเนี่ย นอกจากเราจะช่วยในเรื่องของ ภายนอกแล้วผมว่าตรงนั้นเรามา ศึกษาในเรื่องของภายในดีกว่าครับมาสำรวจจิตใจตัวเองเอามาพัฒนาตัวเองครับมาลองทำสมาธิดูเวลาที่มันต้องวุ่นวาย เอ๊ะเราจะต้องตอบอะไร ปัญหาของเพื่อนๆเจอยังไงตรงนั้นอาจจะช่วยได้ ผมว่ามันเรื่องเล็กนะครับ เรื่องเล็ก ไป แฟชั่นทีนึงไม่รู้ใส่กี่ชุด มันก็คงมีทั้งชุดที่คนชอบ มีบางคนคนนี้ไม่ชอบ มันเป็นเรื่องธรรมดามากเลยครับ ผมว่า ดู แฟชั่นให้เป็นแฟชั่นดีกว่าครับพิมพ์ว่ากันพิมพ์ด่ากันพิมพ์ทะเลาะกัน ผมว่าเรา ในสังคมมันยังมีเยอะไม่พออีกเหรอผมว่า <laughs> มันมีเยอะมากจริงๆนะพี่นะมันให้ความสำคัญไหมอ่ะกับตอนนี้ผมว่าเราไปสนใจเรื่อง น้ำท่วมไหม ส่วนแฟชั่นผมว่าเราดูเพื่อความสุขไง ดูให้โอ้ เทรนนี้มาอันนี้ไม่สวยนะน่าจะเป็นแบบนั้นหน้าแบบนี้ผมว่าอย่าไปซีเรียสกับเรื่องแบบนี้ดีกว่าครับแล้วน้องเขาก็ตั้งใจมากณิชาเขาดีใจมากที่เขาได้ไปร่วมงานดีๆแบบนั้นใช่เป็นตัวแทนนะของคนไทย มันก็แต่เป็นเรื่องธรรมดาครับพี่ดูผมแล้วผมน่าจะเป็นคนที่ไม่มีความรู้เรื่องแฟชั่นเท่าไหร่ ครับผมยังแช่ว่านอยู่เลย <laughs> ครับให้เขามีความสุขเลยความสุขของเขาก็คือความสุขของผมสำหรับผมแล้วเขาใส่อะไรผมว่าเขาก็สวย ครับไม่เราก็พูดตามความรู้สึกของเราจริงๆใช่ครับเป็นแล้วก็เป็นกำลังใจให้เขา ผมรู้ว่าเขาเหนื่อย ต้องตื่นกี่โมงแต่งหน้าแต่งตัวทำผมผมว่าพี่ๆผู้หญิงน่าจะรู้กันดีครับแต่พวกเราผู้ชายมันตื่นมา สระผมอาบน้ำแล้วก็มาฮะ ใช่ครับ
และช่วงท้ายรายการแบบนี้เราก็มีงานดีๆมาฝากแฟนๆค่ะ กับงาน Dara Daily Brand Name มือ2ซีซั่น7 ใครนะคะที่รู้ตัวว่าเป็นสายช็อปของแบรนด์เนมเนี่ยต้องถูกใจแน่นอน พบกับแบรนด์ชั้นนำมีทั้งเสื้อผ้า กระเป๋า เครื่องประดับ และรองเท้า ของแท้มือสองคุณภาพนางฟ้า รับประกันของแท้โดยสถาบัน TCF สถาบันสอนดูกระเป๋าแบรนด์เนมที่ได้รับการรับรองจากกระทรวงศึกษาธิการแห่งแรกในไทย หรือถ้าใครสนใจในเรื่องของการทำสปากระเป๋าเราก็มีนะคะ ที่สำคัญภายในงานยังมีพี่ๆศิลปินดารามาร่วมออกบูธด้วย ไม่ว่าจะเป็น ดร.โก้ธีรศักดิ์ คุณปุ๋ยนิทัศน์ คุณบิลลี่โอแกน คุณสุริยา คุณพิมพันธ์ คุณจุ๊บแจง และจากค่ายดีด้าวิดีโออีกด้วย บอกเลยว่างานนี้พลาดไม่ได้จริงๆ แล้วมาเจอกันที่งานนะคะ และอย่าลืมนะคะกับสินค้าของเรา Brightening and Perfuming Shower ครีมอาบน้ำกลิ่นหอมหอมถนอมผิวนุ่มยังมีอยู่นะคะ ในราคาน่ารักซื้อ 1 แถม 1 299 บาท สนใจโทรเลย 086-322-5113 หรือ inbox เข้ามาได้นะหนาวเลยจ้า เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเพอแป๊บเดียวก็หมดเวลาของรายการดาราเดลี่บันเทิง WeekEND แล้ว กลับมาพบกันได้ใหม่ครั้งหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แต่ก่อนจากกันขอย้ำช่องทางการรับชมรายการเราอีกสักครั้งนะคะ เจอกันได้ใหม่ 13 นาฬิกาเป็นต้นไป ชมสดๆทาง Facebook daradaily.com และ YouTube daradaily official วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ